สวัสดีค่ะ
ครับยินดีต้อนรับ เอฟ ซี นะครับเข้าสู่ channel
เด็กตกปลา
อ้าวน้องเหว่าไปไหนอ่ะอ๋อนี่ไงนี่ไงโอ้โหนึกว่าวันนี้ไม่มานะเป็นคอนเทนต์กินด้วยนะขาดเหว่าไม่ได้แน่นอนนะ
นี่
แบบนี้เลยครับ
มาม่าต้มยำกุ้ง
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวจะบอกนะครับกุ้งวันนี้เนี่ยโชคดีมากเลยเหว่าคือพี่หมิวกับน้องแม็กเนี่ยตกปลาหมออยู่ใช่ไหมแล้วเสร็จแล้วกุ้งมาจากไหนไม่รู้มันว่ายน้ำมามาเป็นฝูงเลยแล้วก็ตกขึ้นมาเนี่ยได้เต็มถาดเลยเนี่ย
ผมไม่เชื่อ
ฮะทำไมไม่เชื่อ
ต้องเป็นคนทอดให้ครับ
ทอดแหเหรอ
ใช่ครับ
ใช่ไหน
ทอดแหที่ไหนตกมาจริงๆไม่เชื่อถาม เอฟ ซี เอฟ ซี ดูคลิปนี้ไปแล้ว
เออ คลิปคลิปก่อนหน้านี้เป็นไอ้
ใช่ไหมครับ เอฟซี
ผมไม่เชื่อต้องไปดูคลิป
<laughs> อ่ะก็คลิปที่แล้วนะครับ เอฟ ซี ก็เห็นกันมาแล้วนะว่ากุ้งถาดนี้เนี่ยได้มายังไงครับเดี๋ยววันนี้เราจะเอากุ้งทั้งหมดที่เราได้เนี่ยมาทำอาหารกินกัน
ใช่ค่ะ
นะแล้วก็นั่งคุยอะไรไปเรื่อยเปื่อยนะครับเฮ้ยเร็วๆนี้เราจะได้ไปฉลองอะไรใช่ไหม
ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
ที่จังหวัดอะไรบอก เอฟ ซี หน่อย
จังหวัด
ประจวบ
ละขันครับ
อะไรตอบคนละเรื่อง <laughs> มาแล้วครับโอ้โหยินดีต้อนรับน้องแดนนะครับเข้าสู่ช่อง channel เด็กตกปลานะครับอันนี้คือไปเข้าห้องน้ำมาแล้วเอามาให้เลยใช่ไหม
เราจะไปต้มทำให้สุกก่อนค่ะ
ไปต้มก่อนครับ
ทำให้สุกก่อนเราจะไปต้มเลยแล้วเดี๋ยวพอต้มเสร็จเราค่อยเอามาเข้ากล้องนะเออแล้วพูดถึงเนี่ยเอ่อตอนเราไปฉลองหนึ่งล้าน sub เนี่ยเราจะถ่ายคลิปมาให้ เอฟ ซี ดูไหม
ถ่ายแน่นอน
ถ่ายแน่นอนนะรับปาก เอฟ ซี แล้วนะ
ค่ะ
หมิวเป็นคนถ่ายนะเดี๋ยวลุงเป็นคนกระโดดน้ำเล่นนะ
โอ้
โอเคไหมหมิวเป็นตากล้องแล้วกันนะลุงขอพักผ่อนมั่งชิวๆโอเคครับ
โหเกิน
เอฟ ซี คลิปนี้ก็ ทำมาม่ากินครับช่วงนี้เราต้องเก็บหอมรอมริบเอาไว้ไปเที่ยวนะ
ใช่ค่ะ อุ้ย
ดู location ครับ เส้นนี้นะครับเป็นเส้นที่น้องหมิวบอกว่าเคยมีประวัติ อะไร ยืนตรงนั้นแหละดีแล้วดีแล้วเคยมีประวัติน้องหมิวบอกว่าเคยมียายของน้องหมิว
ไม่ใช่
ขับมอไซค์เก่าๆคันหนึ่ง
ใช่ใหญ่เนี่ย
ฮะ
ใช่ใหญ่ที่เนี่ย
ใครอ่ะคนข้างบ้าน
ใช่
มีคนข้างบ้านเนี่ยแหละขับรถผ่านมาในสมัยก่อนเส้นนี้เนี่ยคนยังไม่เยอะใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ยังไม่พลุกพล่านแล้วก็ขับมาเนี่ยปรากฏว่า เจอคนหน้าแก่ๆหัวล้านๆหน่อยๆนะครับแล้วก็ อยู่ๆวิ่งตามรถมอเตอร์ไซค์ครับ แล้วก็อยู่ๆก็หันมายิ้มแล้วก็ฟันหล่อด้วย ใช่ไหมหมิว
ผีเหรอ
ผีไงที่หมิวเล่าอ่ะ
อ่ะแล้วมันหนูแหละดูทรงแล้วพี่ตั้มอ่ะผีอะไรฟันเหรอ
อ๋อเหรอไม่ใช่นะ ก็ผีหมิวเนี่ย มี เอฟ ซี คอมเมนต์มาเยอะเลยหมิวเสื้อเนี่ยอยากได้มากๆเลย
ในเมื่อ เอฟ ซี อยากได้นะคะทางเราก็จัดให้ตามคำขอค่ะ
เออ อ๋อขายแพงไหม
แพงค่ะแพงค่ะ
แพง จะขายเองเลยใช่ไหมน้องหมิวในเมื่อน้องหมิวช่วงนี้ว่างงานมากๆนะ
ใช่ค่ะ
ถ่าย tester เขาก็ไม่ได้ปลา
ใช่ค่ะ
ตอนนี้ไม่รู้จะทำอะไรอ่ะ
ใช่ค่ะ
เลยแบบขายเสื้อแล้วกันใหม่ๆใหม่กว่านี้ไม่มีอีกแล้ว
ใช่ค่ะ
ราคาเท่าไหร่
เก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทค่ะ
โอ้ จะเอาเงินไปสร้างบ้านใช่ไหม
มันไม่ได้มีแค่เสื้ออย่างเดียวค่ะ ในราคาเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทค่ะ
เฮ้ย มีเกลียวด้วยเหรอ
ยังยังมีกบยางแก้คันจิ๋วรุ่นเด็กตกปลานะคะ
ตัวเนี้ย
จำนวนทั้งหมดห้าตัวห้าสีค่ะ
เฮ้ย
Okay.
ที่ไม่พอมากกว่านั้นในราคาเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทแถมส่งฟรีด้วยค่ะ
อ่า เก้าร้อยเก้าสิบเก้าส่งฟรีด้วยส่งถึงหน้าบ้านเลย
ใช่ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ได้เสื้อแบบนี้หนึ่งตัวเลยเหรอ
ใช่ค่ะถ้า
ใครอยากได้เก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาท
ใช่ค่ะ
ไม่ได้ได้แค่เสื้อ
ได้เสื้อหนึ่งตัวตามไซส์ที่ลูกค้าต้องการนะคะที่เอฟ
อืม
ซี ต้องการแล้วก็จะได้กบยางแก้คันจิ๋วรุ่นเด็กตกปลานะคะจำนวน
อือฮึ มีใบสปรินแถมไหม
มีค่ะ
มีขาแถมไหม
มีค่ะ
มีกล่องให้ไหม
มีค่ะ
เฮ้ยเหมือนไปซื้อที่ร้านเลยเหรอ
ใช่ค่ะ
อ๋อได้กี่ตัวนะ
ห้าตัวห้าสีค่ะ
อ๋อไม่ต้องเลือกสีเลยได้ทุกสี
ใช่ค่ะ
โอเคตอนนี้ไฟเราเป็นไงเนี่ยไฟอะฮะไฟติดแล้วแต่กุ้งตอนนี้ยังไม่สุกนะโอเคตอนนี้น้ำเริ่มเดือดแล้วครับ
ใช่ค่ะ
ใส่มาม่าลงไป ไม่ เดี๋ยวพอเส้นสุกแล้วเรายังไงอะเราใส่เครื่องไปเลยเหรอ
พอเส้นสุกแล้วนะคะเราก็จะเอาเส้นขึ้นไปไว้ในถาดนี่ แล้วเราก็จะเอาน้ำที่ต้มเส้นเอาไว้เหมือนเดิม
อ๋อ
เอาผงมาม่าใส่ลงไปในน้ำตะไคร้กับใบมะกรูดนะคะ
อ่าฮะเครื่องต่างๆเอาใส่ลงไป
ใส่ลงไปใช่ใช่ค่ะ
ก็คือประมาณว่าทำน้ำต้มยำตรงนี้
ใช่ค่ะ
พอต้มยำเสร็จปั๊บยังไง
แล้วก็ใส่เห็ดลงไปค่ะตอน
อ่า
แล้วก็เอาขึ้นมาราดบน เอ้ยลืม
เอากุ้งอ่ะ
พอกุ้งมานะคะเราจะเอากุ้งอ่ะวางเรียงสวยๆบนนี้แล้วก็ราดด้วยน้ำต้มยำ
แค่นึกภาพกลิ่นก็มาแล้วครับใจเย็นใจเย็นโอ้ย จินตนาการ
<laughs>
พี่ตั้มวันนี้
แล้ว
ดีนะที่เบรกถ้าไม่เบรกที่หนู
ฮะ เออรู้แล้วเห็นตั้งนานแล้ว
พี่น้ำพอยัง
เฮ็ดหูหนู
อีกหน่อยดิ อันนี้คืออะไร
ตะไคร้
ตะไคร้
ใช่ค่ะใส่ไปเลย
มะกรูดมะกรูด
มะกรูด
อันนั้นอะไรหดเห็ด ไอ้หมีอะไรอ่ะว้าวทีเด็ดวันนี้ครับกุ้งครับเต็มหม้อเลย
พี่หมิวลงพี่หมิวลงพี่หมิวลง
เด็ดเด็ดหมดเลยปะ
แขนแขนมันสั้นมากเลย
เฮ้ย
เสร็จแล้วที่สุกแล้วนะเอามาเรียงให้ให้มันสวยงามใช่ไหม
แล้วจะชิมน้ำอ่ะ
อุ้ยมีไข่ด้วยพี่ตั้ม
ไม่รู้เลย
โอ้ย
เฮ้ยแป๊บนึง
ไม่เห็นมาม่าเลยครับ
อืม
เห็ดอันนี้เห็ดอะไร
นางฟ้าค่ะ
เวลาเรากินเห็ดนางฟ้าเยอะๆโตไปจะได้เป็น
นางฟ้า
นรก เอาละครับตอนนี้ไข่เคยกุ้งเกิ้งใส่ลงไปในถาดเรียบร้อยแล้วครับแล้วอันนี้น้ำต้มยำที่พวกเราต้มยำเสร็จแล้วทำยังไงหมิว
ได้ป่ะ
เทแล้ว
ทำไมช้อนไม่แค่เดียวละบอส
เราก็คือราดลงไปนั่นแหละครับ ราดลงไป
มันอะไรอ่ะ
เฮ้ย
อุ้ยตูดตูดรั่ว
ไม่มี ไม่มีจริง
เอฟ ซี
เอาเห็ดเอาเห็ดเคลียร์เห็ดออกมาไหม
เอฟ ซี ครับเขามีแต่กะเพราถาดอันนี้ต้มยำถาด
ไม่ได้ไม่ได้เสีย
ดูดิ
อ๋อครับ
ไหนไหนไหน
ไข่เยิ้มเลยอ่ะ
จบเลยจบเลย
เยิ้มๆเลยจ้าตอนนี้เส้นมันอยู่ไหนไม่รู้นะน่าจะอยู่ข้างล่างสุดนะครับ โอเค
หิวหิว
เอาอย่างนี้ เอาแบบป้อนๆก่อนป้อนๆอ่ายังไงยังไงยังไง
ปาวันปาวันสิ
ยังไงยังไง สุดยอด
อ่ะ ครับ
เห็ดครับเห็ดเห็ดพิเศษเห็ด
เหย่ายวน เหย่ายวนใจ
เดี๋ยวให้ละเอียดอธิบาย
เค็มปี๊ดเลย
อะไร อะไร
มันเหย่ายวนผมรู้
ใครใส่อะไรเค็มๆมาไม่รู้อะ เค็มปี๊ดเลย
อีเช็ดเข้าปากเถอะ
ตะไคร้มั้ง ดูแลอะไร
อะไร
กระบองเพชร
กระบองเพชร
โอ้ยอะไร
ใครจะไปเอากระบองเพชรที่ไหนมา
ไม่รู้ครับ
กระบองเพชรอะไร
ขมทั้งปากเลยครับตอนนี้
กระบองเพชรนี่มัน
กระบองเพชรหรือบอระเพ็ด
บอระเพ็ด
อ๋อ
กระบองเพชร
ก็ว่าใครเอากระบองเพชร
ผมผมกินเลยแล้วกันผมไม่สนเลยแล้ว
อ่ากินเลยกินเลยใครพร้อมแล้วกินครับ
ว้าวคำโอ้โอ้
เข้าไป หุ่งนะครับเนี่ยหุ่งนะ มากินกับวุ้นวุ้นเส้นนะ กุ้ง
อุ้ยตกใจ
น้ำเปรี้ยวเลยมิกเมล ชอบดิอย่างเงี้ย
เป็นยังไงบ้างเด็กๆอิ่มไหม
อิ่ม
สนุกครับ
อร่อยที่สุดเลยวันนี้เพราะว่ากุ้งสดมากแล้วก็เยอะแบบ จนกินไม่หมดอ่ะก่อนจากไปนะครับให้เดี๋ยวให้น้องหมิวนะเป็นคนที่พูดชัดที่สุดในแก๊งแล้วพูดอำลา เอฟ ซี หน่อย ยายกินลำไยน้ำลายยายไหลย้อยเร็วๆไม่ใช่ไม่ใช่เอาใหม่
ยายกินลำไยน้ำยายยายไหลย้อย ยายกินลำไยน้ำลายยายไหลย้อย
โอเคครับคลิปนี้ไปก่อนแล้วครับเดี๋ยวให้น้องหมิวไปกินน้ำลายยายยาย
ขอเลิกนี้ไปแล้วนะ ขอเลิกนี้ไปแล้วให้เยอะ
ย้อยกัน คลิปนี้ไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีค่ะบ๊ายบาย
เดี๋ยว